นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีครับ สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่ และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมา นั่นก็คือ Bitcoin ครับ ผ่าน Bitcoin Lightning QR Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ และอย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ใน YouTube อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้มี notification เข้าไปนะครับ การเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าการเมืองกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน หลายคนมองว่าหากนโยบายรัฐบาลไม่ดี ก็จะส่งผลทำให้ชีวิตเรานั้นไม่ดีไปด้วย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมกลับมองว่าคนที่เอาแต่บ่นเรื่องการเมือง มันคือเรื่องของผู้แพ้ครับ ทำไมผมถึงคิดเช่นนั้น และการเมืองไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะครับ แต่ว่าก่อนไปเข้าเรื่อง ก็โฆษณากันก่อนครับ Duet Display เป็นโปรแกรมที่ทำให้แท็บเล็ต iPad โทรศัพท์มือถือ รวมถึง โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งสามารถใช้เป็นหน้าจอที่ 2 ได้ ผมใช้โปรแกรมตัวนี้มาแล้วประมาณ 2-3 ปีครับ หากคุณใช้โปรแกรมตัวโปรเนี่ยเหมือนที่ผมใช้ คุณสามารถใช้ ปากกาขีดเขียน ลงไปบนหน้าจอได้ ซึ่งจะสะดวกมากสำหรับคนที่ใช้โหมดไวท์บอร์ดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 6 เหรียญต่อเดือน หรือประมาณ 2,500-3,000 บาทต่อปี ทำให้คุณไม่ต้องพกมอนิเตอร์อีกอันนึง คุณสามารถใช้ iPad ของคุณเป็นหน้าจอที่ 2 ได้เลย ทดลองใช้ฟรี 7 วัน ลิงก์จะอยู่ใน description นะครับ เอาละครับ เราก็มาเข้าเรื่องกัน หลายคนมักจะมีคำพูดที่ว่าถ้าเราไม่สนใจการเมือง เราจะถูกปกครองด้วยคนที่โง่กว่า นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเรากำลังถูกปกครองด้วยคนที่โง่กว่าจริงๆไหม ซึ่งไม่ว่าคุณจะชอบสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้หรือไม่เนี่ยนะครับ แท้จริงแล้วคุณก็ไม่ได้ไปฉลาดไปกว่าคนเหล่านั้นเลย เพราะว่าถ้าคุณฉลาดกว่าเขา คนพวกนี้ก็จะไม่มีที่ยืนครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าคุณฉลาดที่จะเอาชนะคนเหล่านี้ได้ เขาก็จะไม่สามารถมาปกครองคุณได้นั่นเอง คำถามคือ เขาไม่ฉลาด จริงๆ หรือเขาแกล้งไม่ฉลาดกันแน่ ผมเชื่ออย่างนี้ครับทุกคนรู้อยู่แก่ใจหมดแหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดี นะครับนักการเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสมองนะครับเขาก็รู้เหมือนเราเขาก็เล่นโซเชียลมีเดียเขาก็อ่านหนังสือพิมพ์เหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ ทำไมเขาถึงแสร้งดูเหมือนว่าเป็นคนโง่ล่ะครับ นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขารู้ครับว่าอะไรเป็นอะไร นะแต่ว่านักการเมืองก็มักจะทำ สิ่งที่ตรงกันข้าม กับความคาดหวังของประชาชน นะ สาเหตุไม่ใช่เพราะเขาเป็นห่วงประชาชนหรืออะไรเลยครับ นั่นเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง การทำตรงกันข้ามกับความหวังของประชาชน เป็นเพียงการกดประชาชนให้ต่ำลงเฉยๆ นะครับ แล้ววิธีไหนบ้างล่ะที่เขาจะกดประชาชนให้ต่ำลง อย่างแรกเลยครับผ่านนโยบายเงินเฟ้อ นะอย่างที่สองก็คือนโยบายขึ้นภาษี ถัดมาก็คือเขามักจะโจมตีทุนนิยมครับลองดูครับทุกรัฐบาลจะมักจะบอกว่า หรือแม้กระทั่งก่อนที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะบอกว่านายทุนไม่ดีอย่างนั้นนายทุนไม่ดีอย่างนี้แต่ว่าพอเขาขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วเขากลับอยู่ฝั่งเดียวกับนายทุนทุกคนเลย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของทุนนิยมหรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้น มันไม่ใช่ทุนนิยมครับแต่ว่ามันคือสังคมนิยมที่ปลอมตัวมาเป็นทุนนิยมต่างหาก เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับ ผ่านนโยบายอะไรครับการรักษาฟรีครับทำให้คนเจ็บป่วยแล้วก็รักษาฟรีๆนะครับแล้วก็ผ่านนโยบายเรียนฟรีครับ แล้วเราก็ได้เรียนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อย่างมากเช่นอะไรครับ เขายัดเรื่องธงโภชนาการให้เรา แล้วเราก็กินจนกระทั่งป่วย นะครับแล้วสุดท้ายเราก็ต้องมาพึ่งพานโยบายการรักษาฟรีเพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปนั่นแหละครับ การทะเลาะกันของนักการเมืองเนี่ย ผมคิดว่ามันคือละคร ถ้าคุณเคยดูซีรีส์ใน Netflix เรื่อง House of Cards อันนี้เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับเวลา Netflix เขาเป็นโลโก้เปิดตัวเขาจะมีเสียงเคาะ2ครั้งเป็นประมาณนี้ครับ คุณทราบไหมครับว่า ไอ เสียงอันเนี้ยมันมาจากซีรีส์ House of Cards ซึ่งเป็น original ใน Netflix เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูผมแนะนำว่าคุณไปดูก่อน คุณจะได้เห็นว่านักการเมืองจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งการออกมาทะเลาะกันหน้าฉาก ก็มีการตกลงกันไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการทะเลาะกันบ้างนิดนึงเพื่อ เบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนนะครับ คุณเห็นไหมครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆไม่ต้องครั้งล่าสุดหรอกทุกครั้ง คุณคิดว่าฝ่ายค้านทำอะไรรัฐบาลได้จริงๆเหรอ เพราะรัฐบาลมีเสียงเยอะกว่าจำนวนมากเลยครับ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรรัฐบาลได้เลย และเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าไม่มีทางยกเว้นแต่ว่า ทำให้ประชาชนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นเอง ซึ่งก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ไปแก้เรื่องนั้นไม่ได้อยู่ดี พวกเขาเนี่ยต้องการให้คุณลงถนนครับ ทุกครั้ง ที่ประชาชนลงถนน รัฐจะหาข้ออ้าง และรัฐจะได้อำนาจเพิ่มมากขึ้น ในส่วนที่ชัดเจนมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่มีการรัฐประหารใช่ไหมครับ การรัฐประหารเนี่ยก็เป็นการ ได้มาซึ่งอำนาจรัฐที่เพิ่มมากขึ้น แต่รัฐที่ได้อำนาจมาเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นฝั่งเดียวกันกับนักการเมืองหรืออาจจะคนละฝั่งกันก็ได้ บางครั้งก็มีการปฏิวัติตัวเอง ถูกไหมครับ ก็เป็นละครฉากเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาไม่จบไม่สิ้นนะครับ พอรัฐได้อำนาจเพิ่มมากขึ้นรัฐก็จะตัวใหญ่ขึ้นครับ แล้วรัฐก็จะต้องเก็บภาษีเรามากขึ้น แต่ใครจะมีภาษีให้เราเก็บได้ทั้งปีล่ะครับ มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่ประชาชนเริ่มรู้สึกว่า มันขูดรีดมากเกินไป นะครับ รัฐก็ต้องพิมพ์เงินครับ ทำให้นโยบายเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นมา เพราะอะไรเพราะการทำเงินเฟ้อ รัฐบาลสามารถเก็บภาษีคุณได้ โดยที่ไม่ต้องบอก นะครับ และสุดท้ายพวกเขาก็พยายามทำให้คุณต้องหมดหวังครับ เพราะอะไรครับพอหมดหวังคุณต้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งก็คือรายได้ก้อนใหญ่ของรัฐนั่นเอง เห็นไหมครับนี่คือวงจรครับ คำถามแล้วทางออกที่ดีที่สุดล่ะคืออะไร ประการแรกครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเอง เปลี่ยนได้ อะไรที่เปลี่ยนไม่ได้ อย่าเสียเวลาครับ มันไม่เกิดประโยชน์ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นอะไร คุณอยากจะเปลี่ยนนายก แต่นายกจะเลือกกันอีกที4 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย อย่าคิดไปเปลี่ยนเลยครับ เสียเวลาเปล่า นะฮะ ถ้าถึงคราวเลือกตั้งจริงๆผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าแม้กระทั่งคราวเลือกตั้งเนี่ยผมเองยังไม่อยากจะเสียเวลาออกไปกา ลงคะแนนเลยครับเพราะว่ารู้ว่าเลือกใครมามันก็ไม่ต่างกัน ครับ อันที่สองครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับหยุดพึ่งพารัฐ หยุดพึ่งพารัฐเช่นอะไร คุณเลิกใช้สวัสดิการรัฐได้ไหม นะครับ สมมุติคุณทำนาเนี่ย คุณคิดหาวิธี สร้างตลาดของคุณเองได้ไหม คุณคิดหาวิธีเพิ่ม คุณภาพสินค้าของคุณ เพิ่มปริมาณข้าว เพิ่มคุณภาพข้าวของคุณเองได้ไหม โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับรัฐเลย หรือแม้กระทั่งเรื่อง วัวนม นะที่มีการเททิ้งเนี่ยซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับที่มีการ เทนมทิ้งนะครับ ก็อันนั้นแหละก็เป็นตัวอย่างที่ผมกำลังจะบอกว่า คุณสามารถเริ่มได้ตัวเอง โดยที่ ไม่ต้องพึ่งพารัฐ ถัดมาก็คือการหาช่องว่างในระบบ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน ถ้าคุณเจอช่องว่างนะช่องว่างเช่นอะไรครับเช่นทำแบบนี้แล้วไม่ต้องเสียภาษี ทำแบบนี้แล้วได้ลดหย่อนภาษี ลองใช้ประโยชน์จากมันดู นะครับคือกฎหมายมีช่องโหว่ให้คุณอยู่แล้วเสมอนะครับลองใช้ประโยชน์จากมันดู นะครับเพื่ออะไรครับคนที่ไม่รู้คนที่ไม่คิดจะพึ่งพาตัวเองเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ เขาจะไม่เคยตั้งคำถามแล้วเขาจะรอให้รัฐ ต้องมาอุ้มชูเขาอย่างเดียว การที่คุณมองหาช่องว่างในระบบเจอและใช้ประโยชน์จากมันได้ นั่นคือ สิ่งที่จะทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น แล้วก็ข้อถัดมาครับ พยายามตั้งตัวให้เร็วที่สุด หลายคนอาจจะมีคำถามนะว่า เราจะตั้งตัวได้อย่างไรในยุคที่รัฐไม่เอื้ออำนวย นะแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายวิธี นะครับมีหลายวิธี ช่วงวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คนอื่นเขาเลิกทำไปแล้ว นะครับก็ลอง หาช่องว่างตรงนี้ดู ผมก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังแต่ละท่าน ถนัดเรื่องอะไรมากที่สุด อาจจะเริ่มต้นจากเรื่องที่คุณถนัดมากที่สุดมีภูมิปัญญาชาวบ้านหรือเปล่าในท้องถิ่น ลองค่อยๆหาดูครับ ถัดมาก็คือเสียภาษีให้น้อยที่สุด นะการที่คุณ เข้าร้านสะดวกซื้อเข้า Modern Trade คุณอาจจะต้องเสียภาษี VAT นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นรายได้หลักของรัฐบาล เป็นไปได้ไหมว่าถ้าคุณจะ ไม่ต้องเสียภาษีส่วนนั้นแล้วมาพึ่งพาผลิตภัณฑ์ในชุมชนของคุณ ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนิติบุคคลด้วยนะครับมีช่องว่างอะไรลองศึกษาดู นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับที่เราสามารถใช้ได้ แล้วสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายจริงๆมีอีกนะครับแต่สุดท้ายของหน้านี้ก็คือ กระจายความเสี่ยงด้วยการถือทรัพย์สินที่รัฐมาวุ่นวายกับคุณไม่ได้ ในกรณีที่คุณเป็นคนรวยมากๆเนี่ย สินทรัพย์ในประเทศอื่นๆอาจจะเป็นทางเลือกครับ คุณอาจจะมีบ้านอยู่ใน เม็กซิโกอาจจะมีบ้านอยู่ใน USA อาจจะมีบ้านอยู่ในสิงคโปร์อยู่ในดูไบ whatever คุณอาจจะมีทรัพย์สินพวกนั้นอยู่ในต่างประเทศ แต่ว่านั่นแหละครับใช้เงินลงทุนสูงครับ คนทั่วไปทำไม่ได้ แต่มีอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณอาจจะทำได้ครับก็คือซื้อบิตคอยน์ครับ เริ่มต้นแค่10 บาท 10 บาทก็ซื้อบิตคอยน์ได้แล้ว อย่าเข้าใจผิดว่าบิตคอยน์ราคา3 ล้าน 4 ล้านคุณต้องซื้อมันทีละ1เหรียญมันไม่ใช่นะครับ คุณซื้อทีละ 0.000001 บิตคอยน์ก็ได้ นะครับเรามีทศนิยมตั้ง8ตำแหน่ง 10 บาทก็ซื้อได้ครับลองค่อยๆเข้ามา จริงๆผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเชียร์ให้คุณซื้อบิตคอยน์แค่10 บาทพอ ไม่ต้องเยอะหรอกครับ แต่คุณซื้อแล้วคุณจะได้เริ่มศึกษามัน นะว่าทำไมผมถึงแนะนำเหลือเกินว่า ถ้าคุณอยากจะออกจากอำนาจรัฐอยากจะประท้วงรัฐที่ดีที่สุดคือการถือบิตคอยน์ ค่อยๆศึกษามันนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณเห็นด้วย นะก็แชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่เขายังไม่ตื่นรู้ได้ตื่น นะครับบอกเพื่อนคุณ ให้ รีบศึกษาบิตคอยน์ให้ไวที่สุด นะ คือยิ่งไวมากที่สุดเท่าไหร่นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับการนั่งประท้วงไปลงถนนไปทำนู่นทำนี่เสียเวลาครับให้เข้ามาศึกษาบิตคอยน์สิครับ นะ แล้ว ข้อ 9 ครับร้านค้าใกล้บ้านคุณยอมรับบิตคอยน์หรือยัง ถ้ายัง นะถ้ายังไปบอกพวกเขาครับว่ามีทางเลือกแบบนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารัฐมนตรีคลังพูดแล้วนะครับว่าเขามีแผนว่าจะเก็บแวตคุณ 1% แม้ว่ายอดขายจะไม่ถึง1.8 ล้าน ดังนั้นวิธีเดียวที่เขาจะเลี่ยงออกก็คือเขาต้องมาอยู่ในระบบเงินบาท นะครับวิธีเดียวนั้นก็คือ Bitcoin ครับ แต่ว่าถ้าเขารับแล้วก็ลองไปอุดหนุนพวกเขาด้วยการใช้ Bitcoin Lightning ดูนะครับ และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุไงครับที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่า Bitcoin เป็นเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมานะครับวันที่ทุกคนเข้าใจ Bitcoin นะ วันที่ทุกคน get Bitcoin ประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจ Bitcoin ประชาชนจะกลายเป็นลูกค้าของรัฐครับ รัฐจะกลายเป็นผู้ให้บริการที่ต้องฟังเสียงลูกค้า เพราะอะไรเพราะถ้าคุณมี Bitcoin มากพอเนี่ยคุณสามารถ move ไปที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณสามารถเลือกรัฐบาลไหนก็ได้ที่เขาทำดีกับคุณ ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องไปพึ่งพารัฐรัฐเดียว นะครับ คุณเลือกได้เลยอยากได้รัฐไหนล่ะรัฐไหนให้พาสปอร์ตดีๆนะครับ เนี่ยคุณก็เอาเงินไปซื้อพาสปอร์ต รัฐนั้นแหละนะครับ กลายเป็นพลเมือง สองสัญชาติสามสัญชาติบางคนก็ถือ7สัญชาติคุณทราบไหม คนที่เขารวยๆอ่ะ แต่คุณจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงถ้าคุณยังไม่คิดจะศึกษาบิตคอยน์ นะครับ นะก็ผมยืมมีมของลุงนิกมานะครับใครไม่รู้จักลุงนิกก็ นั่นแหละครับคือลุงนิกเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ผมตาสว่างกับเรื่องบิตคอยน์ นะ โอเคก็ เข้าใจไหมสิ่งผมบอก นะเข้าใจไหมสิ่งผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง นะฮะให้ ช่องของเรา แล้วก็คนไทยก็จะได้ตื่นรู้ จะได้มีทางเลือกนะครับชีวิตดีๆต้องมี option นะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของลุงนิกเหมือนกัน นะครับ อ่ะโอเคก็เนี่ยแหละครับสาเหตุที่เรา พูดถึง Bitcoin ทุกคลิปเลยเวลาเปิดนะครับ นะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ โอเคอย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละ30นาทีครับเพื่อสุขภาพที่ดีวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ